สวัสดีครับ ถึงแล้วนะพี่น้อง ถึงหมากฟิล์มแล้ว ถ้าเห็นอย่างกับบรูปประทายดอกทางนั้นมันซ้ำ
ยำอยู่ยำยาง
ประทายนี่ใช่นี่ดีกว่านี่ นี่ มาอะไรประมาณ
ไปเพิ่นมาก่อนมื้อนี้
180,000 อืม
ก่อนนะเว้ย
เฮียอีกแล้ว
เนี่ย
ใช่กับอีสแตงโมตอนเช้า
รักน้อยๆแต่ขอให้รักเยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่สุขทุกคนนะคะ เปิดคลิปในรอบกี่วันก็ไม่รู้เพราะไม่ถ่ายหลายวันแล้ว
น่าโป๊กแล้วนะโป๊กดีกว่า
สำหรับวันนี้นะคะ นี่วันนี้มีผู้หมานด้วยค่ะ
ๆวันเกิดเจ๊แต๋วในรอบปีหนึ่ง
เจ๊แต๋วในรอบ อายุครบเท่าไหร่นะ53 ปี
38 ปี
53ไหมอ่ะ
ค่ะ เสี่ยวเด้อพี่น้องลอยคุณลอย
อายุครบ 35 ปีนะคะย่างเข้าปีที่
55 ปี
36 แล้ว ขอให้พี่เปาอยู่มันคนยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพร่มไทรให้น้อง
เดี๋ยวพี่ขอเพื่อนเขาเถ่าแน่นอน
โดนๆได้ค่ะเด้อ
เป็นพ่อร่มใจเลย
แต่พวกลมไส้พะนา <coughs> บอกนี่พอลมพวกลมไส้อันนี้เอาลมมัน
เอาลมยัง
ลมอีกเล็กๆก็ลมน้อยอีก
ลมยัง
หน่อยก็ลมพวกลมไส้ลมมันเบีย
โฮมซ้ำซะ
ลมบักเคีย คิดว่าออกอีเลียอยู่นะ
เปียวเฮี้ยอยู่นะเปียวไม่ใช่คนดีนะกับคนเฮี้ยคนหนึ่ง
โอ้ยกะยางเขาแกะซอยอีกเดียวมันอีกแคทมันหลาย
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องมาแกะค่ะฉันแกะเองค่ะ
โอเคเด้ออย่ามาใส่ อันนี้พูดแล้วนะว่าจะแกะคนเดียว
เอาเงินมาให้ก็พอแล้วจะแกะเอง
คนอื่น คน อุ้ยเสียข่อยท่านหอด
นั่งเต็งอยู่นั่นแหละ
เสียข่อยบอกเอ๊ะจะต้องชื่นชอบ
อย่าง
เสียข่อยขอควรให้เจ้า
ซื้อตอนใดวะ
ซื้อแล้วแต่อยู่บ้าน
เมื่อไหร่จะให้อ่ะ
ต้องส่งมานี่อ๋ออยู่บ้านไงก็สั่ง
โอ้ยนี่วันเกิดทำไมไม่ให้วันนี้
อ่ะก็ย้อนหลังไง จะมาบ้านแพง23ใช่ไหมก็ให้แม่ส่งมาพรุ่งนี้
อ๋อ อ๋อไม่เซอร์ไพรส์แล้วทำไมต้องบอกก่อนเหรอ
เจอเลย เอามาเซอร์ไพรส์อีกอย่าง
โอ๊ย เหี้ยอีกแล้วของอันนี้ของบอมแบมนี่นี่เซอร์ไพรส์แม่พี่ดาวเรื่อง
ยุ่มอยู่ย้ำยางอยู่
โอ้ย
พี่ดาวเรือง
อุ้ยทำสวยเด้อนี่ว่าไม่ได้
วายุพี่ดาวเรืองคือสิรากฉันเด้ปะได้แท้ปะสุ่มเงียบ
<laughs>
แม่ปุ๊กนั่นนี่บ้านฮักปลาดุกอุยนี่ มีต้นน้ำนะเนี่ยมาให้แบบไม่ได้เขียนชื่อเลยน้องต้นน้ำนะครับ
เอามาเห็นมือเต่าก่อนจะขึ้นรถนะ
แมนน้องต่อเนาะ
ต้นน้ำนี่บ่ค่อยได้เล่นน้ำกันบ่ค่อยคุยกันตอนนั่งกัน
บ่ค่อยได้คุยนั่นก็คือ
มีอะไรนางก็หยิบยื่นให้ตลอดนะ
คล้ายๆว่าเขาก็คล้ายๆเหมือนเราอ่ะ
โล พูดอะ สัตว์เจียว
เอา
เอาก็ยังเปลือยเปิดปล่อยงูแท้
ไปงูแน่ไปงูแน่
เบิ่งงูนะครับผม
เอาบอลมันมีเอฟเฟกต์ติ
ใจเบิ่ง
บ่มี มันเป็นไหม
หลาย
แต่ว่ามีถ้ามีมันก็เสีย
โอ้
เปียว
นี่แหละเขาเรียกว่าน้อยแต่มากเนี่ย
ปะ
ชื่นชอบอยู่นะเนี่ย
เปียวเปียวนี่ยังไม่นับนะนี่
แต่ว่าโอเคมากเลยนะ
ข้ 50,000
50,000 กีบ
ไม่
ใช้ได้
ให้หมดเลย50,000แต่ไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่ได้นับ
ราคาเกือบ
ประมาณไว้ใช่ไหม
ใช่
มา
ไม่ถึงอาจจะไม่ถึงหรืออาจจะถึง
มาเราจะมาทายกันว่าใครจะใกล้เคียงที่สุด
ประมาณ900
อ่ะมา
เท่าไหร่เอา
พี่เปาเท่าไหร่
เจ้าก่อน
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ว่าประมาณ 40,000
ดังส่วนอันนี้ดังสัตว์กว่า
ทวนทวนเดี๋ยวเอาเร็วๆเดี๋ยวคนอื่นที่เล่นไหมล่ะ
40,000
เออแค่เท่าไหร่
45,000กลางๆไป
42อ่ะ
42,000เหรอ
42,000เจอกันใครจะทายถูกสามคน
จัง
สี่คนที่สี่เอาทายเอากันจะวันจังหวัด
อันนี้ 42,000
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ได้ครึ่งหนึ่งไหม
โอ้ย
หวังจะเอาอย่างเดียวเลยเหรอ
ยังไงนะ
เร็วๆเขาลองตอบ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ก็สักตัวทายมาสักตัวหนึ่ง30,000 35,000 40,000 42,000 45,000
เกือบ40,000ก็ได้อ่ะ
เอาตรง
อ่ะสี่สี่โอ้สาม 30,000 30,000
มันหลดปล่อยยากเนาะ
33,000
ๆพี่จังว่า33,000
ไม่เอามาสาม
เพราะพี่จังอาจจะเป็นไปได้เลย
แต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะไกลมันไกล
เกินอยู่เหรอ
มันเกิน
วันทู
แต่ที่แน่ๆ
มันดูแล้วว่ามันเกิน
ที่แน่ๆมันเกิน30,000
ใช่ มันเกิน30,000อยู่แล้ว
มันเกิน30,000แต่ไม่อาจจะไม่ถึงสี่หรอก
นี่
แต่นาทีเวลาเป็นไง
ปกติเป็นปกติ
มื้อนี้แม่นั่นเด้แม่เพิ่นเปิดห้องไว้เด้อยู่เมืองนั่นน่ะแต่เขาไปบ่ได้ดอกเขาต้องนอนก่อน
นอนโหลดนอนโหลดนอนอยู่เนี่ยสบายนอนอาบน้ำลงไปได้เดียวสาวเดียว
ไม่ใช่แม่บ้านฮักปลาดุกอุย
มีคนเห็น
แม่กุหลาบนี่แหละ
ที่เยอรมันแฟนเก่าชื่อว่าสาว
ลิขสิทธิ์ว่านี่พ่อ
มีลูก
มันบ่มีกันมันบ่มีดนตรี
สองคนโอ้ไม่ดังนี้
ใจว่าใจ
ใจจัง
แสดงว่าสิเอาไม้ไปขายหมูมันบ่
คือหัวใจลูกแก
ลุงว่าลุงเว้าดูเว้าดูขายหมู
เอาไว้ดีเสียงขายลองเพลงไป
ได้ได้เสียงตัวนี้เขา
มาเด้อหมู3 โล 100วางสิบ่
ได้เพื่อน
3 โล 100
คนขายเสียมคนขายเสียม
เนี่ยหมู3 โล 100ครับ
รถไปขายเสียมแล้วอันเขาขายเครื่องคู่ขายอย่างนี้บ่เขาเตรียมไม้ใส่อันนี้
ทิ้งครอบครัว
เขาจะรวม
เพราะผัวเก่ามันคนจน ตามหาก็บ่เห็นมีคนไปเจอที่เยอรมัน
แล้วผมฟิล์มมันร้องเพลงคือไผ่
แล้วร้องเพลงคือไผ่
เธอสั่งความมาหาอายกับลูก เดี๋ยวนี้เธอมีความสุข
ไม่ทุกข์เหมือนกับฉั
ขอบใจหลานหลายๆเด้อซื้อไม้ให้ลุงอุ้ย
ลุงมันก็เป็นตามากไม่อีหลีแล้วเนาะ
ลุง มักไม้ลุงมักไม้
อยากได้โดนแล้วแล้วเอวเอวอยากได้
เอวหลานโดนแล้ว
เอว
เออเสียไปสีเนาะดีเนาะจักบาทนี่ฟิล์มพอดี
800 บาท
ก็ถือว่าหลายบาท
อันนี้ก็ถือว่า
แพงอยู่
อันนี้คือราคา
ปกติ
เนี่ย
ก็เสียไปขายหมูแล้วก็คือพอดีก็เลยก็เนฟขายหมู
มักไม่
เช็คมาอะไรเหรอ
แต่งตัวแบบเท่ๆแบบไม่ไทยบ่จังสี่บ่
หมุนเข็มขัด
หมุนเข็มขัด เย็บขัดหัวหลุด
แล้วมีเข็มขัดไม่ใช่ผมนี่
เย็บขัดหัวหลุด
แต่ว่าไม่นี่ก็สัตว์กว่าดิ
อุ้ยหน้าไม่หิวเลยนะ
ไม่ยืนหรอดูหน่อยสิดูหน่อยมันหน่อย
ไหนไหนหน้าไม่หิวเลยนะเอาจริง
พี่เปียวหน้าก็ไม่เหยื่อเลยอ่ะ
อันนี้เป็นไม้ที่แบบว่านี่พี่เปา
หน้าไม่หิวเลยนะเอาจริง
อ๋อ
หน้ายังแน่นอยู่เลย
SMR
โทรศัพท์
นี่เด็ห้องกับต่อใส่อันตัวนั้นก็ได้
เอาใส่เอาใส่โทรศัพท์
SMR ป่ะ
ไม่ผมเนี่ย
บอก
เสียบใช่ไหมผม
จ้างของโทษทุ่มเนาะนี่ได้อยู่ถ้าทูมันก็โหลดได้อยู่
เสียบแต่โทรศัพท์ไหลสด
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นฉัน
มันเสียงคือกันกับบักฟิล์มแต่สู
พี่ดีคือว่าถึงกัน
ว่าบักฟิล์มเหรอ
คล้ายๆกัน
คนไกลบ้านคือเฮา
ฉันรู้แล้ว
หมู่บ้านนี่ขี่รถมามันก็เปิดเมเลไหมไทยสุดฤทธิ์
เป็นไรเศร้ากัน
ครับสำหรับแค่นี้นะครับกับไว้สักนิด
เพิ่นร้องฟังเพิ่นอันนี้นะ
ครับบ๊ายบาย
เพิ่นเสียงไหลแล้วเพิ่นก็หัวขึ้นผู้เดียวนะ